ไม่ว่าจะเป็นระดับมือโปรหรือว่านักศึกษาทั่วไปน้องผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เอ่อเอาตัวนี้ไปเล่นได้แบบสบายสบายมือเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ เป็น fret แบบ หัวกลมด้วยนะครับนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับปิกอัพอ่า Fishman ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมจังโน้ตนะครับ ก็มีกีตาร์มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะใครกำลังมองหากีตาร์ตัวเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะฮะสามสิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แนะนำเป็นของ Otis นะครับ รุ่น สามหกหนึ่ง แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง body แบบ เจ เอฟ นะครับ แล้วก็เป็น สามสิบหก นิ้ว ตัวไม่ใหญ่กระทัดรัดนะครับ ใครมองหากีตาร์ที่อยากเอาไป ท่องเที่ยวแคมปิ้งต่างๆนะครับ หรือว่าไปเล่น ตัวนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะครับสำหรับนักดนตรีมืออาชีพผมว่าว่าก็ทำงานได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับปิกอัพอ่า Fishman ด้วยนะครับ ตัวนี้ มีภาคไฟฟ้ามาด้วยเลย นะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่า solid top นะครับ ก็คือเป็นไม้มะฮอกกานีส่วนข้างกับหลังก็จะเป็นมะฮอกกานีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยคอมี diamond ด้วยนะอ่าแล้วก็ส่วนลูกบิดเนี่ยเป็น die cast ของ Otis เลยนะครับอ่าลองเสียงเปล่าๆให้ฟังกันก่อนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็เสียงดีเลยแหละนะฮะมาพร้อมกับหย่องที่เป็นกระดูกนะครับ แล้วก็ nut ก็เป็นกระดูกด้วยเหมือนกันนะครับ สัมผัสแรกเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีภาคไฟฟ้าของ Fishman มาด้วยนะครับ ภาคไฟฟ้า Fishman เนี่ยมันจะมีเครื่องตั้งสายด้วยในตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาเป็น พี แอม สาม band นะครับ จะพิเศษหน่อยตัวนี้จะมีเพิ่มไมโครโฟนมาด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเสียงที่ออกมาจากแอมนะครับ มีไมโครโฟนสามารถเพิ่มเก็บรายละเอียดในการเล่นแบบตบต่างๆ อย่างเงี้ยได้นะฮะ นะ แล้วก็จะมีปุ่มน็อตที่สามารถที่จะ ไว้สแกนหาความถี่ที่มันหอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มเฟสนะครับนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นระดับมือโปรหรือว่านักศึกษาทั่วไปน้องผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เอาตัวนี้ไปเล่นได้แบบสบายสบายมือเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ เป็นเฟสแบบ หัวกลมด้วยนะครับนะ เสียงดีเลยครับนะฮะใครกำลังมองหากีตาร์ตัวเล็กๆอยู่นะครับ สามสิบหก นิ้วนี่ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ